ทำสมาธิอย่าทำด้วยความอยาก โอวาทธรรม หลวงพ่อชาสุภัทโท วัดหนองป่าพง ตั้งใจทำสมาธิเกินไป ก็กลายเป็นความอยาก แต่ว่าพวกเราทุกๆคน มันร้อนเหมือนกันนะ มันร้อน พอทำปุ๊บ ก็อยากให้มันไปไวๆ ไม่อยากจะอยู่ช้า อยากจะไปหน้า การกำหนดตั้งใจหาสมาธินี้ บางคนจึงตั้งใจเกินไป บางคนถึงกับอธิษฐานเลย จุดธูปปักลงไป กราบลงไป ถ้าธูปดอกนี้ไม่หมด ข้าพเจ้าจะไม่ลุกจากที่นั่งเป็นอันขาด มันจะล้มมันจะตาย มันจะเป็นอย่างไรก็ช่างมัน จะตายอยู่ที่นี่แหละ พออธิษฐานตั้งใจปุ๊บ ก็นั่ง มันก็เข้ามารุมเลยพญามาร นั่งแผลบเดียวเท่านั้นแหละ ก็นึกว่าธูปมันคงจะหมดแล้ว เลยลืมตาขึ้นมาดูสักหน่อย โอ้โห ยังเหลือเยอะ กัดฟันเข้าไปอีก มันร้อนมันรน มันวุ่นมันวาย ไม่รู้ว่าอะไรอีก เต็มที่แล้ว นึกว่าธูปมันจะหมด ลืมตาดูอีก โอ้โห ยังไม่ถึงครึ่งเลย สองทอดสามทอดก็ยังไม่หมด เลยเลิกเสีย เลิกไม่ทำ แล้วก็มานั่งคิด แหมตัวเรามันโง่เหลือเกิน มันอาภัพ มันอย่างโน้นอย่างนี้ นั่งไม่ทุกข์ว่าตัวเองเป็นคนไม่จริง คนอัปรี คนจันไร คนอะไรต่ออะไรวุ่นวาย ก็เลยเกิดเป็นนิวรณ์ นี่ก็เรียกว่า ความพยาบาทเกิด ไม่พยาบาทคนอื่น ก็พยาบาทตัวเอง อันนี้ก็เพราะอะไร เพราะความอยาก ทำสมาธิด้วยการปล่อยวาง อย่าทำด้วยความอยาก ความเป็นจริงนั้น ไม่ต้องไปทำถึงขนาดนั้นหรอก ความตั้งใจคือตั้งใจในการปล่อยวาง ไม่ต้องตั้งใจในการผูกมัดอย่างนั้น อันนี้เราไปอ่านตำรา เห็นประวัติพระพุทธเจ้าว่า ท่านนั่งลงที่ใต้ต้นโพนั้น ท่านอธิษฐานจิตลงไปว่า ถ้าไม่ตรัสรู้ตรงนี้ จะไม่ลุกหนีเสียแล้ว แม้ว่าเลือดมันจะไหลออกมา อะไรก็ตามทีเถอะ ได้ยินคำนี้เพราะไปอ่านดู แม้เราก็จะเอาอย่างนั้นเหมือนกัน จะเอาอย่างพระพุทธเจ้าเหมือนกัน นี่ไม่รู้เรื่องว่า รถของเรามันเป็นรถเล็กๆ รถของท่านมันเป็นรถใหญ่ ท่านบรรทุกทีเดียวก็หมด เราเอารถเล็กไปบรรทุกทีเดียว มันจะหมดเมื่อไหร่ มันคนละอย่างกัน เพราะอะไรมันถึงเป็นอย่างนั้น มันเกินไป บางทีมันก็ต่ำเกินไป บางทีมันก็สูงเกินไป ที่พอดีพอดีมันหายาก